ปุ้นปุ้นจ้า ไป
ไปคนหมดเลย
เห็นทายคนนำบ่
ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ เอาแล้ว เอาแล้ว แต่งหน้าแต่งตาเรื่อยๆ มือบุญ
ถ่ายรูปเรียกอายเพิ่นเด้อนะ เห็นตาเนี่ย
แต่งหน้า
บ่ให้เห็นดอกแม่
แต่งหน้า แต่งหน้าแต่งตาด้วยปากแดงคุยๆ เลย มือรุ่นปากแดงแดงๆ เลย โอ้ย
ว้าย สิเซาได้จังได๋ค่ะ มาแวะตลอดเด้
บ้านหาผู้สิมาต่อก็ยังยากอยู่